การครอบแก้ว ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนอธิบายไว้ว่า ความร้อนจากไฟขณะทำการครอบแก้วนั้น จะช่วยขับไล่ความเย็นที่อยู่ในเส้นลมปราณ ความเย็นมีกลไกของโลก ทำให้การไหลเวียนของเส้นลมปราณนั้นติดขัด และจะทำให้เกิดอาการปวด เมื่อครอบแก้วแล้ว เส้นลมปราณภายในร่างกายจะไหลเวียนเป็นปกติ อาการปวดนั้นจึงหายไป เมื่อมองตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว การครอบแก้วคือการใช้สูญญากาศครอบไปบริเวณผิวหนัง การที่ผิวหนังถูกดูดด้วยแก้วที่เป็นสุญญากาศ จะทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดบริเวณนั้นอย่างมาก เป็นการปั๊มเลือดเข้าสู่กล้ามเนื้อบริเวณที่ทำการครอบแก้ว หลอดเลือดฝอยขยายตัวขึ้น นำมาสู่การที่เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจนมากขึ้น กระบวนการซ่อมแซมจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีการครอบแก้วเป็นที่นิยมกันมาก การครอบแก้วพร้อมกับการเดินแก้ว ลากแก้วไปตามเส้นลมปราณ หรือตามกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆ ที่มีการยึดอาการปวด และพังผืด จะสามารถลดความเจ็บปวดได้ กลุ่มโรคกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี นับเป็นภูมิปัญญาของชาวจีน สมัยโบราณ อันชาญฉลาด ส่งทอดมาถึงปัจจุบันใช้กันแพร่หลาย และได้รับความนิยมมาก สามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยในยุคสมัยปัจจุบันที่ผู้ป่วยกำลังมองหาวิธีการบำบัดรักษาอาการโดยอาศัยวิธีธรรมชาติเพื่อลดการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุด การรักษาโดยการครอบแก้วสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในบริเวณที่มีการติดขัด ทำให้เลือดและพลังมีการไหลเวียนที่ดีขึ้น สามารถรักษาอาการปวด โดยเฉพาะบริเวณคอบ่าไหล่และเอวและหลัง เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานนั่งโต๊ะหรือคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆ และด้านการส่งเสริมความงามช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง มีเลือดฝาด และการทำครอบแก้วแล้ว บริเวณผิวหนังอาจจะมีรอยคล้ำ แต่ไม่เป็นอันตราย รอยจะหายไปเองในเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน และสามารถทำได้อีกเมื่อรอยเริ่มจางหายไป รอยเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทายา บางรายอาจจะมีการระบมได้ในวันรุ่งขึ้น หากเป็นมากจะมีไข้ต่ำๆ บรรเทาอาการโดยใช้ผ้าอุ่นๆประคบ หรือทานยาพาราเซตามอล ลดไข้ลดปวดได้ นอกจากนี้ไม่ควรอาบน้ำทันที หลังจากที่การทำครอบแก้วแล้ว การทำครอบแก้วไม่ควรทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานเกิน สิบ นาที เนื่องจากอาจจะทำให้ผิวหนังเกิดอาการบาดเจ็บได้ กลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่โรคหรือการเจ็บป่วยที่ร้ายแรง แต่หากไม่ได้รับการป้องกันและรักษาที่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดอาการปวดเรื้อรัง กระทบต่อการทำงานและความสุขในการทำงานได้
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna.